ก็หลังที่ผมประกาศออกไปว่าให้สองคนนี้มาประชันกันไม่ได้แปลว่าผมให้มาแข่งกันนะครับ แต่ผมจะเอาพวกเขามาวัด rank วัดเวลแล้วก็วัดคะแนนที่อยู่ใน ไอ ดี เกมก็เหมือนทั่วไปเลยครับผมที่ผมเคยส่อง ไอ ดี หรือซะว่านี่จะเป็นคอนเทนต์ใหม่แกะกล่องกันเลยทีเดียวเชียว วิธีการวัดค่าก็คือ ให้เข้าไปส่องใน ไอ ดี แต่ละคนว่ามีเวลเท่าไหร่แล้วก็ rank เท่าไหร่แล้วก็เอามานับรวมกัน เพื่อจะเอาไปวัดค่าคะแนนความแตกต่างว่าใครจะเป็นผู้ชนะนั่นเองครับผมโอเคงั้นเราไปดูกันเลยครับ ก็เริ่มจากน้องฝั่งผู้ชายกันก่อนนะครับเปิดไอดีมาก็ท้องอลาบกันเลยทีเดียวเชียว มีปีกนกมังกรหายากซะด้วย สิ่งที่ผมต้องการไม่ใช่ไอเทมแต่มันคือคะแนนและก็เวลของน้องคนนี้ เริ่มจาก rank ใหญ่ Diamond หกพันเจ็ดร้อยสามสิบหก แต้มส่วนเวลคนนี้ เจ็ดสิบสาม ส่วน rank ซี ซี อยู่ที่ ยี่สิบสอง ดาว rank ซี ซี เดือด หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด แต้ม และนี่คือทั้งหมดที่การที่ผมวัดค่าของน้องคนนี้ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งผู้หญิงกันบ้างดีกว่าว่าจะมีสักกี่แต้มฝั่งผู้หญิงก็เท่ไม่เบาเหมือนกัน เปิดมาก็มีท่าปูพรงเป็นส่วนตัวเดี๋ยวเราไปดูคะแนนและก็เวลของน้องนี่ดีกว่า ส่วน rank ซี ซี ของน้องคนนี้อยู่ที่ Diamond สามบวกสี่ดาว ส่วนเวล เจ็ดสิบ ส่วน rank ใหญ่ของน้องคนนี้อยู่ที่ Diamond สี่ สามพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด แต้ม เสียงเดียวถ้านมใหญ่นี่จะให้คะแนนหนึ่งตัวละคร ที่จริงผมก็จะวัดเยอะกว่านี้อยู่นะครับแต่เนื่องจากของน้องคนนี้น้อยกว่าของผู้ชาย ก็เลยเอาคร่าวๆไปก่อนพอที่ทั้งคู่เท่าเทียมกันนั่นเองเอาละครับเราไปสรุปผลการชนะกันเลยครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะในครั้งนี้
เริ่มจาก rank ใหญ่
ฝั่งผู้ชายมีทั้งหมด หกพันเจ็ดร้อยสามสิบหก
ฝั่งผู้หญิงแพ้ไปที่ สามพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด แต้มงานนี้ก็โดนเลยครับ
ฝั่งผู้ชายอัดหน้าผู้หญิงเต็มๆครับตอนนี้ผู้หญิงก็สวนกลับหนึ่งไม่โดนครับเอาละครับเรามาต่อกันที่ rank ซิลสี่กันบ้างนะครับชายชนะผู้หญิงไปที่ rank แดง ยี่สิบสอง ดาวผู้หญิงก็แพ้ไปที่ rank Diamond สาม สี่ดาวให้ดูเหมือนผู้หญิงจะตบผู้ชายบ้างนะครับผมจังหวะนี้ยังไงสกิดไม่ไม่ล้มผู้ชายกิดนิดเดียวจะล้มมาต่อกันที่คะแนนสุดท้ายกันดีกว่าครับจากฝั่งผู้ชายชนะไปที่เวลเจ็ดสิบสามฝั่งผู้หญิงก็แพ้อีกแล้ว แพ้ไปที่เวลเจ็ดสิบมานะครับฝั่งผู้ชายจับหัวผู้หญิงครับจังหวะนี้ตบไปสองทีสามทีครับผู้หญิงร้องไห้ไปแล้วครับผมเรียบร้อยเอาละครับยินดีกับน้องผู้ชายคนนี้ด้วยนะครับผมได้แชมป์เป็นที่เรียบร้อยครับในรายการนี้กูทำอะไรวะเนี่ยเอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมแค่ทดลองลองดูนะครับว่ามันดูสนุกไหมนะครับเพราะว่าอยากจะทำออกมาให้มันแตกต่างจากเดิมแค่ส่องแต่ไอดีไปวันๆเพราะว่ามันดูไม่ mass นะเลยมาลองดูแนวนี้ว่าทุกคนชอบหรือไม่หรือว่าไม่ชอบก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงครับผมนะแต่ทั้งหมดนี่คือการทำคลิปออกมาให้มันสนุกสนานนะครับผมอย่าไปซีเรียสอย่าไปเครียดโอเคครับผมประมาณนี้เลยครับผมถ้าชอบก็กดไลค์เลยครับผมนะฮะแต่ผมไม่เข้าใจแล้วผมทำอะไรคลิปนี้โอ้โห ขอบคุณครับที่เสียเวลามาดูคลิปจนจบโอเคครับ